เอมี่วันนี้นะคะฉันจะกลับบ้านนะคะ
อืม
แต่ เธอลืมอะไรปะ
เรื่อง
งานแต่งน้องเธอนะคะ
เออ
นี่
ปังมาก
การ์ด
กันกูก็ต้องมาจ่ายเงิน เนาะคนเรา
แล้วแล้วเธออวยพรให้ให้ให้ตุ๊กตาหน่อย
ขอให้ตุ๊กตานะฮะมีความสุขมากๆในวันแต่งงานตัวปังความปังความเลิศ
อ่าแต่เธอไม่ไป
ไม่ไปค่ะหาเงินทำมาหาแดกค่ะเพราะว่า คือต้องบอกว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้วแล้วก็ คือน้องเนี่ยเขาจะมีอนาคตที่ดีของเขาเราก็มีทางเส้นเวทางของเราซึ่ง
อ่า อ่า
ก็จะขอมอบความอวยพรครั้งนี้ให้สู่ความรักที่ดียิ่งยืนนานค่ะเดี๋ยวจะกำจะทำเป็นการโอนเงินไปละกัน
อ่า แต่เขาสอบ ติดเป็นอบตแล้วนะ
เออแล้วทำไม
เออเขาคืออนาคตเขาเข้าไปทางนั้นแล้ว
เออ
แต่เอลี่ยัง เป็น
ไม่มีอนาคต
ศิลปินอยู่ <laughs> มีค่ะมี
โทษนะศิลปินกับอบตเนี่ยมันคนละทางเลยเธอหมายความว่าอะไร
ใช่แต่มันทำทำไมถึงเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะบ้านเราไม่มีศิลปินค่ะแม่ต้องก็เลยเออมีแต่คนเขารับข้าราชการ อันนี้ก็
คือจะให้ฉันรับข้าราชการถูกไหม
ไม่เธอก็ดังแล้วเออเธอก็เป็นอะไรที่มีหน้ามีตาให้กับทางบ้านมาก บอกก่อนเลย
เออ
ไม่ไปลูกตาเขาก็นั่นแล้วนะคะใส่ซองให้แล้วพี่ตูนไม่ไปอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวแม่ต้อกลับบ้านแล้ว
เออ
ไปฉันเดินทางแล้วนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ทุกไปแล้วนะทุกคนไม่ต้องไปแล้วนะคะ
อ่าไปต่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ต้อ
ไม่ต้องอาจจะต้องอย่าลืมเอาที่ที่คาดหัวออก
เอาทำไมอ่ะสลกบาทรู้เธอรู้ไหมว่าถ้าแต่งตัวอย่างเงี้ยไม่แปลกค่ะ
ส
พี่เอมันไม่มีมันไม่เคยรู้อะไรหรอก
สรุปสรุปว่าเขานับถือศาสนาพุทธไม่ใช่หรอ
โน
เคยไปเหรอ
อะไรนะเคยดู
เคยไปเหรอ เคยดูที่ไหน
ช่องเอลี่บาคาบ้า
อ่ะพูดพูด
ไม่เคยถ่ายลงค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เคย
ดูช่องไหน
ช่องนี่เอลี่
ไม่เคยถ่ายสนุกป่ะหรอ
เอลี่มิวสิก
อ่ะ
เพลงนี้
ไม่มี
เอ้าไม่มีค่ะไม่มี
มีเคยเจอ
เจอที่ไหน
ไม่มี
สลกบาท
อ่ะ
อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร
ช่องยูสลกบาท Channel
เอ
ไม่มี
้ ยไม่ใช่
เชียงใหม่
โน
ไม่มีจ้ะ
พี่ตูนติดอย่างนั้นอย่างนี้
ไปดีกว่าไปดีกว่า
มึงค่ะ
คนก่อนจะกลับบ้านนะคะแม่ต้อก็จะมารอรถอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นปะ ไปเองไปรถ โดยสารนะคะรถตู้ซื้อจองรถตู้เมื่อวานนี้คือน้องกลับไปแล้วน้องไม่ได้เอาแม่ต้อไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันวัน กับอ่า ไปงานแต่งงานหลานสาวนะคะว่าจะไป ที่ไหนกันบ้าง ญาติพี่น้องมีใครบ้างนี่แหละวันนี้ถ่ายให้ดูแล้วนะคะทุกคนคะสลกบาทซิตี้แต่รอคนมารับอยู่ไม่มีคนมารับอ้าว อ้าวก็หนูมารอแม่อะ เออหนูมารอแม่เนี่ยให้หนูรอตรงไหนหนูบอกว่ามาคือมาถึงแล้วนะจะมาถึงแล้วนะมา ขนขึ้นรถหน่อย หลานก็จะหลับไม่มีคนดู อ่ะ อ่ะมาเดี๋ยวขึ้นทางนู้น นี่แม่ พูดนี้ ช่วยยกกระเป๋า ทุกคนแล้วก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะดู เอากิน ไปตลาดเช้ากันค่ะไปซื้อซื้ออะไรกินกัน แม่เป็น ฝ่ายแม่เจ้าสาวนะคะ แล้วคืององแงมากนี่จะไปเป็นเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวเนี่ยงองแงอย่างเงี้ยงองแงทำไมลูก แน่ผมชื่ออะไรบอกซิผมชื่ออะไรเนี่ย ผมชื่ออะไร ผมชื่อ จี เอ็ม จี เอ็ม จองงองแงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ไม่หล่อเลยเนี่ยเห็นไหมชอบไหมลูกชอบกล้องไหม ชอบกล้องไหม ชอบกล้องไหมอ่ะ
ให้เขาให้เขา
คุณนายแม่นะคะคุณนายแม่สวยมากนี่ แล้วก็แล้วก็นู่นเจ้าสาวอยู่นู่นนะคะเจ้าสาว เจ้าสาวเจ้าบ่าว เจ้าสาวคือเจ้าสาวคือลดหุ่นสวยมากเลยนะ ลดหุ่นปะ ตุ๊กตา เออแต่เขาลดลดหุ่นลดหุ่นเยอะเลยนะ นี่นะคะนี่ครอบครัวมาก
เชื่อว่าทุกๆท่านมีแต่
เออ
ความสุขนะคะและก็อยากให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นได้มี
ดีเนาะเลี้ยงง่ายมากเลย เลี้ยงง่ายจริงๆ
รอยยิ้มนะคะใน
จี เอ็ม
ทุกท่านค่ะขอกราบขอบคุณคุณทุกทุกท่านนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ
จี เอ็ม จี เอ็ม เลี้ยงง่ายมาก อันดาอันดาเต้นออร่าเป็นไหม ดิออลงออร่าเอาดิเอาดิเต้นดิ
ความร่ำรวยนะคะหากินมีเงินมีใช้นะคะมีกินตลอดไปไม่มีวันหมดจ้ะ
นะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ใจเย็นๆนะ เอฟ ซี คุณตุ้ม คุณปิยนาถค่ะ
ดีใจไหมป้า ดีใจสิลูก ดีใจแทนหลาน อันนี้คุณแม่นะคะคุณแม่คนที่สอง ไปกลับแล้วนะทุกคนกลับแล้วนะคะไปกรุงเทพแล้วนะแม่กลับแล้วนะแม่ กลับแล้วเพราะว่าเสร็จงานแล้วไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วจะมาใหม่เด้อและแล้วก็กำลังจะเตรียมตัวกลับนะคะแต่งงานแต่งเสร็จแล้ว ของฝากกลับบ้าน เราซื้อเราก็ซื้อไปฝากเอลี่เขาด้วย เพราะว่าเอลี่ชอบกินเฉาก๊วย ไป ทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่ต้อก็คือขออ่า จบคลิปนี้ด้วย <laughs> การซื้อของฝากที่ นี่นะคะ ที่ของฝากกำแพงเพชรแล้วก็ใครที่ชอบคลิปของแม่ต้อนะคะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่ต้อนะคะ ไปแล้วนะ